คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรแต้มสองตัวบนสูตรที่หนึ่งนะครับเข้าต่อเนื่องนะอย่าลืมนะครับกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมหกสี่นะครับสถิติจากสิบเจ็ดงวดเป็นสิบแปดงวดนะครับเรามาดูนะครับเป็นสิบแปดงวดนะขอแก้ไขครับเข้าต่อเนื่องนะเป็นสิบแปดงวดครับสิบแปดงวดลบหนึ่งนะครับล่าสุดเข้านะครับไม่ได้หลุดแต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดเลยเรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณและสถิติการเดินคร่าวๆกันนะครับ
หนึ่งสิงหาคมหกสี่ครับเราใช้ในส่วนของ <coughs> หน่วยสิบร้อยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างครับคือเลขเก้าก็คือแต่ละงวดจะไม่เหมือนกันนะอันนี้หลักหน่วยคือมันเป็นเลขเก้า เก้าบวกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ดได้ผลรวมสิบเอ็ด สิบเอ็ดครับครับนะสิบเอ็ดบวกสองคงที่ครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใส่สามครับแต้มนะเป็นแต้มนะสามบวกสองคงที่เป็นห้าครับใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหกครับหกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าคงที่ใส่เก้าครับเก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ได้แต้มเก้าห้าหกเอ่อสามห้าหกศูนย์เก้าสี่ครับเรามาดูในงวดถัดมาครับนะครับหนึ่งสิงหาคมครับออกก็เจ็ดห้าศูนย์นะครับห้าบวกศูนย์ได้ห้าได้แต้มห้านะครับมาสักครู่มีแต้มห้านะอ่ะต่อนะครับเจ็ดบวกสามเป็นสิบนะครับได้ผลรวมเป็นสิบ สิบบวกสองคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปดครับแปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่สามได้สองสี่ห้าเก้าแปดสี่นะครับหนึ่งกันยายนหกสี่ครับออกหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าสองตัวได้เจ็ดเก้าครับเจ็ดกับห้าบวกกันเป็นสิบสองได้แต้มสองครับ
หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ สี่บวกเก้าเป็น สิบ <coughs> สิบสาม สิบสามบวกสองคงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหกครับ ได้ห้าเจ็ดแปดสองหนึ่งหกครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับ ออกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้าสองตัวล่างเก้าศูนย์นะครับ สองตัวบนออกอะไรสามห้าใช่ไหมสามห้าบวกกับเป็นแปดมีแต้มแปด สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้อะไร หนึ่งสามสี่แปดเจ็ดสอง หนึ่งสามสี่แปดเจ็ดสองนะครับเรามาดูหนึ่งตุลาคมหกสี่ออก ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวล่างแปดสามสองตัวบนออกอะไรหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งบวกกับเป็นแปดได้แต้มแปด สิบหกเอ่อหนึ่งตุลาคมหกสี่ครับห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวล่างแปดสาม หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหกใส่หก หกบวกสองคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสี่ สามบวกเก้า สามบวกเก้าเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด ได้หกแปดเก้าสามสองเจ็ด นะครับหนึ่งตุลาคมหกสี่ออกอะไร ออกสามแปดหกสามเจ็ดสองสองตัวล่างสามแปด สองตัวบนออกอะไรเจ็ดสองเจ็ดกับสองเจ็ดแปดเป็นเก้านี่แต้มเก้า สิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ สามห้าหกศูนย์เก้าสี่สามห้าหกศูนย์เก้าสี่ สิบหกหนึ่งพฤศจิกายนออกอะไรสักครู่นะ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามเจ็ดสามกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบได้แต้มศูนย์ใช่ไหม แต้มศูนย์นะ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ เจ็ดเก้าศูนย์สี่สามแปดเจ็ดเก้าศูนย์สี่สามแปดนะครับเรามาดูสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวล่างห้าเจ็ด นะครับหกกับหนึ่งบวกกันเป็นเจ็ดได้แต้มเจ็ด สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับสิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้หกแปดเก้าสามสองเจ็ด หกแปดเก้าสามสองเจ็ดครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ออกเจ็ดเจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างแปดสอง ห้าบวกแปดเป็นแปดบวกห้าเป็นสิบสามได้แต้มสาม หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ หกแปดเก้าสามสองเจ็ดหกแปดเก้าสามสองเจ็ด สิบหกธันวาคม <coughs> สิบหกธันวาคมออกหกสามเก้าสองสามห้าสองตัวล่างแปดสาม สามกับห้าบวกกันเป็นแปดได้แต้มแปด สิบหกธันวาคมหกสี่ละคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ เจ็ดเก้าศูนย์สี่สามแปด เจ็ดเก้าศูนย์สี่สามแปด สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด สองตัวล่างสามหก สองตัวบนออกอะไรหกแปด หกกับแปดบวกกันเป็นสิบสี่ใช่ปะ สิบสี่ สิบสี่แล้วก็มาดูแต้มสี่ สามสิบธันวาคมหกสี่ครับ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสองหกเจ็ดเป็นแปดใส่แปด แปดบวกสองหกที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้าได้แปดศูนย์หนึ่งห้าสี่เก้า แปดศูนย์หนึ่งห้าสี่เก้า สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ ออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างเก้าสอง สองตัวบนออกอะไรห้าเก้า ห้ากับเก้าบวกกันเป็นสิบ เก้ากับห้าบวกกันเป็นสิบสี่ได้แต้มสี่ สิบเจ็ดมกราคมหกห้า หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้าใส่ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก ได้ห้าเจ็ดแปดสองหนึ่งหก หนึ่งกุมภาพันธ์สักครู่นะ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ ออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปด สองตัวล่างออกสามศูนย์ ศูนย์เก้าแปดได้แปด ได้ผลลงเป็นแปด มีแต้มแปด หนึ่งกุมภาพันธ์ล่ะ สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสองเป็นห้าใส่ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก ได้ห้าเจ็ดแปดสองหนึ่งหก สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ ออกศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างออกห้าเจ็ด เก้ากับเจ็ดบวกกันเป็น เก้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบหกใช่ไหม เก้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบหกได้แต้มหกนะ โอเค นะครับ แต้มหกนะครับ แต้มหกเข้ามา ต่อมาสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ดครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคือเลขห้าบวกด้วยหลักหน่วยล่างคือเลขเจ็ด ห้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองคงที่สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองคงที่สี่บวกสองคงที่เป็นหกใส่หก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้าได้สี่หกเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้า สี่หกเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าครับ เราก็มาดูหนึ่งมีนาคม หนึ่งมีนาคมออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างศูนย์เจ็ด เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งหน่วยสิบร้อยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วย ในส่วนของหลักหน่วยล่างคือเลขเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็น สิบหก สิบหกใช่ไหมสิบหกบวกด้วยสอง สิบหก บวกสองที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ใส่แปดครับ แปดบวกอีกสองที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกเก้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ ใส่สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า สิบหกมีนาคมครับออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างออกศูนย์สามนะครับ แปดบวกสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้ผลรวมสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสองคงที่สิบเอ็ดบวกสองคงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสองคงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ ได้สามห้าหกศูนย์เก้าสี่ นะครับเรามาดูกันตะ หนึ่งเมษายนครับหนึ่งเมษายนหกห้าครับออกเก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองตัวล่างหนึ่งศูนย์ครับสองตัวบนหนึ่งแปด หนึ่งบวกแปดเป็นเก้าครับได้แต้มเก้านะครับแต้มเก้านี่มานะครับ ต่อมาครับเรามาดูนะครับ หกบวกศูนย์ได้หกครับหกบวกสองคงที่ครับหก เจ็ดเป็นแปดใส่แปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ครับ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งครับ หนึ่งบวกสี่คงที่ได้สี่ หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้าครับใส่เก้า ครับสิบหกเมษายนครับออกสามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างห้าแปด สองตัวบนเก้ากับหนึ่งบวกกันเป็นสิบได้แต้ม นี่ครับแต้มศูนย์ นะครับเรามาดูต่อ สิบหกเมษายนเก้า บวกแปดเป็นสิบเจ็ด ทดไว้สิบเจ็ด สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดบวกสองครับสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกสองครับเก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สองใส่สอง สอง บวกสี่คงที่เป็นหกใส่หก หกบวกเก้าเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ สิบ อ่าสองพฤษภาคมครับ ออกหกห้าแปด หกสี่สอง สองตัวล่างออกศูนย์เก้า สองตัวบนครับสี่กับสองบวกกันเป็นหกครับ ได้แต้มหกเข้ามา แต้มนี้นะ แต้มหก ต่อมาครับเรามาดูสองพฤษภาคมนะครับหกห้าแปด หกสี่สอง สองตัวล่างศูนย์เก้า หลักร้อยคือเลขหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้านะครับ ทดเลขทดไปสิบห้าก่อนนะ สิบห้าครับ สิบห้าบวกด้วยสองคงที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ใส่เจ็ดครับ เจ็ดบวกสองคงที่เจ็ด แปดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่ครับ สี่บวกเก้าเป็น สิบสามใส่สาม สามบวกห้าเป็นแปดครับใส่แปด แต้มสองตัวบนสูตรที่หนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามเพื่อได้ตัวเลขสถิติสิบแปดงวดลบหนึ่งนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ